วันนี้พี่ก็จะมาทำภารกิจ ออกตามล่า ห้าสิบ kill ซีซั่นสี่ด้วยตัวที่เราจะใช้ในวันนี้ก็คือ นักล่าฮีโร่ Garou ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ลายด้วย Barber Shop บริการเติมครบวงจร พร้อมทั้งรับกด game pass และผลปีศาจถาวร มาพร้อมกับไก่ตันสุดตึง ทั้ง Blox Fruits และ King Legacy ยังไม่หมด ไอ ดีไก่เงินไก่เบ็ด map Fisch เขาก็มี ประหยัดรวดเร็วทันใจ ลองแวะดูได้ที่ปักหมุดคอมเมนต์เลย มาผมอันดับแรกเราก็มากดรับ emote ที่เราดองไว้ก่อนหนึ่งอันนะปาบก็ให้มาดูกันว่าได้ emote อะไรนะผมไหนขอดูหน่อยสิ By my sword อย่างนั้นเหรอ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ถือดาบได้ด้วยนะ เฮ้ย มาผมเริ่มกันเลย นี่ไง เจอแล้ว อุ้ยเบคอนเหมือนกันว่ะ เฮ้ย นี่ไงใส่ได้ต่อยหนึ่งสองอัพขั้นงัด จับด้วย skill สองก่อนเลยจังวันนี้แดดตบเอ้ย ทำไมมันไม่กระเด็น อะไร skill มั่วเอาโดดิ skill มั่วอย่างนี้ จับด้วย skill หนึ่งเรียบร้อย finisher ไปก่อนหนึ่งตัวครับผมจังวันนี้สอง kill มาแล้ว มาเฮ้ยพ่อหนุ่มเอาแดดแดดตึงเหรอแดดตึงเหรอ มึงทำให้ combo ยัดหน้าใส่แดดต่อย เอ้าต่อยได้วะ สวย นี่ไง เอ้าไม่เหล็กดออ่าเรียบร้อย ตัวที่สองครับสี่ kill ไปกันต่อ สวัสดีครับโกโจ นี่ไงโกโจมันเก่าไปแล้วเฮ้ย สู้เบคอนได้เหรอโกโจ จับด้วย skill หนึ่งครับผมจังวันนี้เกียร์ต่อ combo อืมเรียบร้อย ปิดแบบสวยๆหก kill มาใครอีก เฮ้ยคนหนุ่มคนนี้ โอ้โดนเผาก่อนฮะเฮ้ยจับด้วย skill หนึ่งเอ้าใครวะนี่ดูแล้วครับผม <laughs> นี่มีโทจิด้วยเหรอแปด kill ครับผม ไปกันต่อ สวัสดีครับ นี่ไงคนหนุ่มคนนี้อยู่ใกล้มือ นี่ไงใกล้มือเอาหมดจังหวะนี้ใส่ได้ต่อย ต่อยหนึ่งครั้งจับด้วย skill เอาเรียบร้อยดิ เออนั่นแหละนึกว่าจะหลุดแล้วเมื่อกี้ สวัสดีครับโกโจ โกโจอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยไอ้ที่กินนิ่มว่ะกินนิ่มเลือดมันโรอย่างนี้ก็โดนนะครับผมสิบสอง kill ไปกันต่อแบบรวดเร็วเฮ้ย อะไรกระบองเหล็กอุ้ยเปิด ulti ด้วยว่ะ จับด้วย skill หนึ่งก่อนนะครับผมจังหวะนี้เหยียบสามงัดกระชากคอแตกเลยเฮ้ย ตึงจัดสิบสี่ kill โอเคครับเฮ้ยอะไรวะนี่ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันเกตโทหรือเปล่าเฮ้ยมันไม่ใช่เกตโท มันคือเคนจาคุ ไอ้บ้าเคนจาคุอย่างนั้นเหรอ อ้าหลอกเคาน์เตอร์หลอกเคาน์เตอร์นี่ไงจับด้วย skill สองเอาไปโดนเหยียบสามงัดกระชากคอ เอามันกิดแถบเฉยโออะไรวะนี่กูแตกเลยฮ่าเอ้ย
Easy.
โอ้โห เฮ้ยไม่ไหวแล้วว่ะเฮ้ยเอาใครวะเนี่ยอุ้ยโดนหืมนี่ไงจับหนึ่งครับผมจังวันนี้ แดดเหยียบสามงัดกระชากคอมาต่อยหนึ่งสอง แล้วก็จับได้สองเรียบร้อย finisher อ้าวมาแล้วบอกไอ้เคนจาคุอยากโดนเหรอเมื่อกี้มึงพิมพ์ easy ใช่ไหมหืมเดี๋ยวกูจัดให้เอาเอาเอานี่บล็อกต่อยได้อะสวยจับด้วย skill หนึ่งก่อน เหยียบสามงัดกระชากคอมาต่อยหนึ่งสอง เอามันกิดแถบอีกแล้วน้องโอ้โหกูยังชอบมึงเลยเอาเอาหลุดหลุดหลุดหรือเปล่าฮะ แตกได้อย่างงี้อืมเว้ยมันหลุดไปก่อน อ่ะทีนี้ไปไหนมันเข้ามาใหม่วะเฮ้ย เข้ามาใหม่เลยดูโรนดีอย่างงี้เอาประคันการขึ้นเอาไม่ มันไม่กิดแถบว่ะ นี่ไง นี่นี่นี่อันนี้มันกิดแถบแล้วนี่ ต่อยหนึ่งสองจับด้วย skill หนึ่งครับผม เรียบร้อยแปด kill มาดิเคนจาคุเฮ้ยเคนจาคุเหรอมันจะไปไหนเอา วิ่งหนีอะดิ เรียบร้อยเฮ้ยคิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอยี่สิบ kill เข้าไปอยู่โกโคมุเคียว อะไรอะไรมาโอ้ยโดนดึงครับผม อะไรครับผมฮะ hack hack on เหรอฮะมึงเปิดโปรเหรอ ฮะมึงจะเปิดโปรเหรอ ไหนเคนจาคุเฮ้ยโดนเตะนะเลือดโลนะเลือดโลนี่นะมึงไม่ใส่เสื้อผ้า <laughs> เอามันหาว่ากู hack รันเหนือเหรอ บ้าบ่มึงบ้ามึงบ้าหรือเปล่าไอเออนี่กูต่อยหน้าให้เฮ้ยหาว่าเรา hack เฉย อะไรของมึงวะ <laughs> ยี่สิบสอง kill กูขังอีกทีนึงเลย ดิ มาแล้วมาแล้วเอาเอาโดนดิฮะ อะไรอะไรเออจะแบนกูเหรอฮะ จะแบนกูได้ไง โดนจับ แหลกดอสวนต่อยหนึ่งสองจับด้วย skill สองสวนเลยยังจังวันนี้เอ็มหนึ่งสอง ย่ำกำหม่อมหุยเอาเอาจังวันนี้แดดต่อยได้ดิ เอ้ยย่ำกำหม่อมอีกทีนึงเหยียบสามงั้นกระชากคอต่อยหนึ่งเอามันกิดแถบอีกแล้วอ่ะโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยเล่นตัวน่ารำคาญว่ะเฮ้ยมึงเล่นน่ารำคาญมากเลยใครสั่งใครสั่งใครสอนใครสั่งใครสอนให้มึงโกงนี่ นี่แตกอยู่ดีว่ะน้อง อย่าห้าวกับพี่ ไปต่อดินี่ไง <laughs> จะหนีไปไหนเหยียบสามกระชากคอต่อยหนึ่งสอง เอามันกิดแถบอีกแล้วเมื่อกี้ ไม่เป็นไรแตกอยู่ดี อะไร ZEZZER ศูนย์หนึ่งเหรอฮะ มันบอกว่ามีก๊อปปี้เหรอ มันบอกกูก๊อปปี้ ไอ ดี คนอื่นเหรอฮะอะไร เอามันเรียกโทจิป่ะ ฮะมันเรียกโทจิป่ะไหนว่าโทจิ มันมีพวกด้วยเหรอฮะจะไปไหนเอาเอาหลุดหลุด เอาออกเฉยโอ้บ้าเอ้ยแตกแล้วผมเอาเอา อ๋อไอตัวนี้เองที่มันบอกให้ ulti นี่เหรอตัวนี้เหรอบอกให้ ulti นี่ไง เรียบร้อยแตกไปครับผมสุดรอฮะอะไรอะไรเฮ้ยอยากโดนเหรอ อยากให้ได้เสมอนี่ไง ulti ด้วยแอดกระชากคอออกมาแตกอีกทีนึง เรียบร้อยไปเลยครับผมจังหวะนี้สามสิบสองคิว
สวัสดีครับสวัสดีครับหืมหืมเมื่อกี้ห้าวเมื่อกี้ห้าวจัดให้ได้เสมอจัดให้ได้เสมอทุกคนนั่นแหละนี่ไงงั้นกระชากคอแตกไปอีกหนึ่งสามสี่ kill อีกเปล่าอืมใส่ได้ต่อยแดดหน้าเลยอย่างนี้จังหวะหนึ่งสอง เอาประคัดงานขึ้นแล้วจับด้วย skill สองครับผมจังหวะนี้โดนอีกไหม เหยียบสามกระชากคอต่อยมาจังหวะนี้อ้อมหลังเอาเอาเคาน์เตอร์เฉยพาวิท combo ยันหน้าเอาสวยอยู่ เอาประคัดงานจับด้วยซีดึงต่ออ้าวสวยดิแดดต่อยหน้าให้เอาได้เฉยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยต่อยหนึ่งอ้าวเคาน์เตอร์เลยครับผมจังหวะนี้อืมเรียบร้อยไปจ่าแบบสวยงามหล่อเท่ สามสิบหก kill ไปกันต่อครับผมสวัสดีครับเบคอนสวัสดีผมเบคอนเบเบคอนก็อยากเอาเหรอนี่อ่ะจัดให้ได้นะเบคอน เดี๋ยวหลังต่อยหนึ่งสองฮะวิท combo อุ้ยไม่ติดว่ะ เดี๋ยวอือใส่เดี๋ยวต่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูทรงว่าจะเป็นงานนะนี่ โอ้เป็นงานเหนือเบคอนเฮ้ยกูบล็อกถูกทางอ่ะจับหนึ่งเรียบร้อยแตกไปครับผมอย่างละสามสิบแปด kill สวัสดีครับเอ้ยอันนี้ใครอีกเลยนี่กูไม่รู้กูเอาหมดแล้วจังวันนี้เลือดโลนี่ไงเออต่อยหนึ่งสองเอามึงใครอีกเลยนี่ เฮ้ยมันจะมาลัดเหรอเมื่อกี้อะ อะไรวะเมื่อกี้จะลัดเหรออ้าวต่อยมั่วสวยแดดเอาหลังต่อยหนึ่งสองอ้าวต่อยต่อยได้เฉยจับด้วย skill หนึ่งเรียบร้อย แดดเหยียบสามเอามันกิดแถบว่ะทำไมกูเจอแต่คนกิดแถบวะ เอาเอา เอากดไอ้ มันจะหลอกให้กูแหลกดอนนะเมื่อกี้เออเสียใจด้วยว่ะน้องโดนโดนมันเป็นเอาเอามัน มันเป็น ulti เสียคนอื่นเฉย <laughs> ไม่โดนสมหน้า มา หนีไปไหนมึงจะหนีไปไหน อยากโดนนักใช่ไหมนี่ไง เอามันขีดแถบอีกแล้วอ่ะโอ้ยพวกนี้ ทำไมกูเจอแต่คนขีดแถบวะ แตกอยู่ดีเล่นกากาอยากขีดแถบ ไปกันต่อครับผมนี่ล่าสุดเอาปลาทางขยะกู ulti สวนเลยฮะอะไรอะไร ulti ยัดหน้าให้ ไฟดอนหันยัดเข้าที่เบ้าหน้าแตกไปดิ ulti แล้วไงบอกแล้วอย่าห้าวที่หลังเฮ้ยเปลี่ยนเป็นกระบองเหล็กมาว่ะแดงระวังต่อยใส่ได้ต่อยหนึ่งสองสามจับด้วย skill หนึ่งครับผม นี่ไง finisher เหยียบสามงัดกระชากคอ finisher ไป อย่าห้าวที่หลัง มาอีกมาดิมาดิฮะอ้าวโดนอ้าวสวยดิอย่างนี้ <laughs> เรียบร้อยสี่สิบเจ็ด kill อะไรอะไรมึงห้าวดีนะตีกูดีหน้าผากแค่ใครนี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับผมใครวะ มาอะไรอะไรพิมพ์ easy เหรอเออมึงพิมพ์ easy แล้วคิดว่าเท่เหรอมึงพิมพ์ easy แล้วคิดว่าเท่เหรอย่ำกับหม่อมงัด skill สามกระชากคอต่อยโอ้มันกี่แถบอีกแล้ววะเนาะ เฮ้ยกูเบื่อยังเลยไอ้พวกกี่แถบนี่เฮ้ยนี่มึงแตกอยู่ดีกูจะบอกให้มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอมึงกี่แถบอ่ะ เออเอ้า กูไม่เห็นตัวมันโดดมาจากไหนไม่รู้เมื่อกี้ โดนแตกไปครับผมเอ้ยสวัสดีครับผมพ่อหนุ่มคนนี้ลายสุดท้ายหรือเปล่านี่ไง เคาน์เตอร์ดักเลยจังหวะนี้เหยียบมากระชากคอแตกไปครับผมเรียบร้อยห้าสิบ kill มาเราไปดูกันว่าจะได้ emote อะไรนะผมจังหวะนี้ ปราบเขาให้ ไหนขอดูหน่อยสิ อ๋อ Landing Hero นี่หว่า เฮ้ยนี่มันกัปตันอเมริกาบอกฮือใช่หรือเปล่าใครมีโหมดนี้ก็คอมเมนต์บอกพี่เข้ามาหน่อยนะครับผม โอเคผมถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า